สวัสดีครับ เช้าวันนี้มีนกสายแว้นตัวหนึ่งบินชนเปรี้ยงเข้ากับกระจกหน้าต่างบ้านของผมจนแตก เมื่อออกไปดูก็พบกับผู้ประสบเหตุร่วงลงมานอนสลบเหมือดอยู่ในกระถางต้นไม้ ผมไม่แน่ใจว่าเขาเสียชีวิตแล้วหรือยัง จึงนำตัวมาวางไว้ในกรงก่อน สักพักหนึ่งผู้ต้องหาก็ค่อยๆขยับตัว แล้วอาการดีขึ้นตามลำดับ เจ้านี่ครับ ผมเลยไปเสิร์ชดูในอินเทอร์เน็ต พบว่าผู้ประสบเหตุในครั้งนี้ชื่อนกฮูกแคระ นกฮูกแคระตัวนี้ขนาดเท่ากำปั้นเองครับ เขาเป็นนกฮูกขนาดเล็กที่สุดในหมู่นกฮูกสายพันธุ์ต่างๆ ซึ่งเจ้าตัวนี้เราสามารถพบได้ทั่วไปในแถบเอเชีย รวมถึงประเทศไทยเราด้วย ตามธรรมชาตินั้นน้องมักจะชอบอาศัยในป่าหนาวและป่าดิบชื้น ทีนี้เรามาดูลักษณะทั่วไปของน้องกัน นกฮูกแคระเป็นนกนักล่าที่มีขนาดเล็ก เมื่อโตเต็มวัย วัดจากปลายหางถึงหัวจะมีขนาดอยู่ที่ประมาณ 15 เซนติเมตรเท่านั้นเอง โดยตัวเมียจะมีขนาดใหญ่กว่าตัวผู้ ซึ่งเจ้าตัวนี้ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ มีขนาดเท่ากำปั้นของผมเท่านั้นเอง โดยน้องจะมีลักษณะใบหน้าคล้ายแมว แต่เอาจริงๆแล้ว ผมว่าน้องดูคล้ายตุ๊กตาเฟอร์บี้มากกว่า นกฮูกแคระนั้นเขาจะมีลำตัวที่อ้วนกลม มีปีกที่กว้างและโค้งมน ทั่วลำตัวมีขนหนานุ่มปกคลุม โดยสีและลวดลายของขนนั้นมักเป็นสีน้ำตาลสลับกับสีขาวเป็นลายขวาง และมีขนหน้าท้องสีขาวครับ ทำให้ดูกลมกลืนไปกับต้นไม้และธรรมชาติ ส่วนหัวของน้องนั้น สามารถหมุนได้สูงสุดถึง 270 องศาเลยนะครับ และเขาจะมีดวงตาสีเหลืองขนาดใหญ่ โดยดวงตาของน้องนั้นจะสามารถมองเห็นได้ดีในช่วงกลางคืนมากกว่าตอนช่วงกลางวัน ทำให้ตอนกลางวันนั้นน้องสามารถบินไปไหนมาไหนได้ในระยะแค่ใกล้ๆเท่านั้นเอง ทีนี้เรามาดูส่วนปากของน้องกัน ปากล่างจะมีลักษณะที่สั้น ส่วนปากบนจะมีลักษณะเป็นจะงอยงุ้มแหลม และมีขนเส้นเล็กๆอยู่บริเวณโคนปาก น้องเขามีขาที่แข็งแรงนะครับ ช่วงขามีลักษณะค่อนข้างสั้น มีนิ้วเท้าที่ใหญ่และก็แข็งแรง โดยมีนิ้วเท้าทั้งหมด 4 นิ้ว เวลาที่เกาะต้นไม้จะใช้ 2 นิ้วเกาะด้านหน้า และใช้อีก 2 นิ้วเกาะด้านหลังของกิ่งไม้ เจ้าตัวนี้ชอบอาศัยอยู่ในบริเวณที่เปิดโล่ง เช่นที่มีหญ้าหรือที่มีดินแห้ง ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องอาหารที่น้องทานกันบ้างดีกว่า โดยปกติแล้วเจ้านกฮูกแคระนี้มักจะชอบออกหากินในช่วงเฉพาะกลางคืนเท่านั้น น้องมีความสามารถในการหาเหยื่อหรือหาอาหารที่ขนาดพอๆกับตัวเองได้ โดยการใช้กรงเล็บที่แข็งแรง และปากที่แหลมคมของตนในการช่วยจับเหยื่อได้เป็นอย่างดี โดยอาหารหลักๆที่น้องกินนั้นจะเป็นพวกสัตว์เลื้อยคลาน หรือสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำขนาดเล็กๆ เช่น กิ้งก่า หนู จิ้งหรีด จักจั่นและด้วง รวมไปถึงนกตัวเล็กๆด้วย แต่ในปัจจุบันด้วยรูปร่างหน้าตาที่น่ารักจิ้มลิ้มของน้อง จึงทำให้เป็นที่นิยมนำมาเป็นสัตว์เลี้ยงกันมากขึ้น เราจึงสามารถให้อาหารเม็ดที่ออกแบบมาเพื่อนกฮูกแคระซึ่งสามารถซื้อได้ที่ร้านขายอาหารสัตว์ นอกจากนี้ยังสามารถเสริมอาหารด้วยแมลงสดหรือสัตว์เล็ก เช่นจิ้งหรีด หนอน และหนูตัวเล็กเป็นต้น ทีนี้เราก็มาดูเรื่องการนำน้องมาเป็นสัตว์เลี้ยงกัน ในปัจจุบันภายใต้กฎหมายป่าไม้แห่งชาติและสิ่งแวดล้อมของประเทศไทย พ.ศ. 2562 นกฮูกแคระถือว่าเป็นสัตว์ป่าที่มีความสำคัญในธรรมชาติ ซึ่งอยู่ในกลุ่มพันธุ์สัตว์ป่าที่เสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ ดังนั้นการนำมาเลี้ยงจึงต้องมีการขออนุญาตให้ถูกต้องตามกฎหมายด้วยครับ หากน้องยังมีขนาดตัวที่เล็ก เราสามารถเลี้ยงน้องในกล่องได้ แต่เมื่อโตขึ้น เราต้องย้ายน้องไปอยู่ในกรงที่มีขนาดใหญ่ขึ้น ในกรงควรมีขอนหรือกิ่งไม้ไว้ให้น้องเกาะ และมีถ้วยใส่อาหารและน้ำให้น้อง ควรแขวนหรือตั้งกรงไว้ในที่ที่อากาศเย็น และมีแสงรำไรหรือแสงแดดส่องถึงน้อย โดยที่ใต้กรงควรมีถาดรองอุจจาระด้วย และนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับนกตัวนี้ที่ผมสรุปมาเผื่อเพื่อนๆครับ และในตอนท้ายนี้ผมก็ได้ส่งน้องกลับสู่ธรรมชาติเรียบร้อยในช่วงเวลาประมาณ 20 นาฬิกา โดยขึ้นไปปล่อยตัวน้องที่บนดาดฟ้าของบ้าน ลาก่อนครับเจ้าเด็กแว้น ขอให้โชคดีมีความสุข และผมก็ขอปิดคลิปกันตรงนี้เลย แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ